บ้านนี้ก็น่ารักนะคะ ยุขึ้นยุขึ้นด้วยอ่ะ
มาเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องก่อนดีกว่า
อาตาขา อาตาตอนนี้มีผลงานอะไรใหม่บ้าง
เริ่มงงตัวเองลืม ขอโทษด้วยนะครับผม
มิวค่าตัวพี่ไม่แบ่งนะ
<laughs> ขอโทษด้วยครับผม
อาตาเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรครับ
ตอนนี้ก็มีเพลงที่ปล่อยไปแล้ว3เพลงครับ
อ่ะให้ฝากผลงานเลยฝากร้านฝากร้าน
ก็เดี๋ยวกลางเดือนนี้มีเพลงกับพี่ป๊อปปองกูลด้วยครับก็ลองฟังได้ครับ แล้วก็มีเพลงที่ปล่อยไปแล้วกับค่ายยับนะครับ ก็ลอง search ได้ แล้วก็ IG อัตกรครับ ครับ
ไม่ดูว่าใครยับ
อ๋อใช่ครับค่ายยับอ๋อ
ไม่คือบอกเลยว่าไอตัวท่อนแรปของ Season of You เนี่ยน้องเพิ่งแต่งมาสดๆเลยนะทุกคน
โอเค งั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาตาจากค่ายยักษ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้อาตาไปพักก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องถามมิวแล้ว โอ้โหมิว
ครับ
แฟนคลับบ้านนี้น่ารักมาก มิวรู้ป่ะตอนนี้ขึ้นเป็นเทรนด์ในทวิตเตอร์แล้วนะ
เป็นไงครับผม
Colgate Cushion Clean X มิว
ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
มิวรู้สึกยังไงบ้างมาพบเจอแฟนคลับโอ้โหแน่นมาก
โห ดีใจมากๆดีใจก็คือดีใจทุกๆครั้งจริงๆเพราะว่าเวลา ไปงานไหนเนี่ยเวลาคำถามนี้มาก็ตอบว่าดีใจเพราะว่าดีใจจริงๆดีใจมากจริงๆครับผมแล้วก็
ค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกและการที่ ได้ร้องเพลงแบบอะคูสติกแบบยาวๆแบบนี้ แล้วก็ อาจจะได้เจอแบบนี้อีกในงานอื่นๆครับผม ชอบไหมครับชอบไหมครับผม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมครับผม
เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมพิเศษกับแฟนคลับด้วย ไปทำอะไรมาเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม เมื่อวานคือแฟนๆครับผมจัดรวมกันหลายๆบ้านมีการจัดแกลเลอรี่ให้ทุกคนแบบเข้าไปเยี่ยมชมได้
อ่ะ ว้าว
แล้วคือพอผมเสร็จงานปุ๊บก็เลยแวะเข้าไปด้วยครับก็โหแฟนๆน่ารักมากแล้วก็มี
ค่ะ
food truck ด้วย
ฮู้
มีรูปแบบรูปในงานเยอะมากๆเลย
นี่คืองานอีเวนต์แล้วนะ
ใช่ใช่ แล้วก็แบบ
เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆแล้ว
มีรูปเยอะมากๆเลยที่แบบเป็นช่วงประมาณปี2ปีที่ผ่านมาครับผมเหมือนพอเราได้ไปเดินดูแล้วก็แบบ
โอ้โห ค่ะ
ได้นึกถึงแบบความทรงจำที่เคยเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยที่ผ่านมาแล้วก็ทำงานไปเยอะเหมือนกัน <laughs> รูปแบบชุดไม่ซ้ำเลยเต็มไปหมดเลย ก็รู้สึกแบบไปตอนนั้นก็รู้สึกชื่นใจ ชื่นใจมากๆเลยครับผมแล้วก็มีเนื่องด้วยสถานที่ทำให้แฟนๆสามารถเข้าไปตรงนั้นได้จำนวนจำกัดครับผม
ค่ะ
ก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็ อยากให้จัดใหญ่ๆเลย
เอาที่ใหญ่ๆนะ
ใช่ แฟนๆทุกคนจะได้มีส่วนร่วมด้วยกันได้ครับผม
นี่ก็ใหญ่แล้วนะไม่พอใช่ไหม
ก็
ไปแล้วไม่พอมิวทำไงดี
เราก็เลยรู้สึกว่าในการปล่อยตัวซิงเกิลสองการปล่อยตัว
เฮ้ย
ใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะอุบไว้เป็นความลับไม่ทันแล้วเล่าเลยดีกว่าซิงเกิลสองเล่าเลยเล่าเลย
เล่าเลยได้ใช่ไหม ก็ซิงเกิลสองจะมีเขาเรียกปล่อยตัวหรือว่าอะไร
เปิดตัวเปิดตัว
เปิดตัว เปิดตัว
ปล่อยตัวเป็นงานวิ่งเลย
ก็งานเปิดตัวซิงเกิลสองครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจัดในที่ที่แฟนๆทุกคนสามารถมามีส่วนร่วมได้
โอ้
ครับผมก็
ราชมังเลยเหรอคะ
เพราะมันเราให้เข้าฟรีนะ <laughs> เราสมัครอาจจะแพงไปนิดนึง ก็
เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวแฟนคลับบอกไม่เป็นไรจ่ายตังค์ได้
ไม่ตอนแรกคือ ของ Thunder Dome อ่ะตอนแรกเราจะไป
ค่ะ
Thunder Dome
ค่ะ
แต่ว่าพอไปคุยกับเขาแล้วเรื่องด้วยเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องสุขอนามัยเรื่องโควิดอะไรพวกนี้ครับผมมันจำกัดได้แค่ประมาณ 1,700 ถึง 1,900
อื
ครับผม
ม
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นยูเนียนฮอลล์แทน ได้ 2,700 ที่นั่งครับผม
เน่ อ่ะงั้น
ก็
ย้ำอีกทีนิดนึงแฟนคลับจ๋าดูแลตัวเองนะคะใส่หน้ากากด้วย ใครไม่ได้ใส่แอบเห็นนะใส่หน้ากากนะ โอเค เมื่อกี้นี้ซิงเกิล2ไปถึงไหนแล้วนะ
อ๋อครับผมก็จะจัดที่ยูเนียนฮอลล์แทนครับผมเพราะว่า
โอเค
ก็เดินทางสะดวกด้วยแล้วก็สามารถแฟนๆสามารถเข้าไปได้เยอะกว่า
ค่ะ ดี
ครับผมก็เลยจัดยูเนียนฮอลล์แทน ก็ เข้าฟรีนะครับทุกคน
ยอด
แล้วก็ภายในงานของงาน Press Conference ซิงเกิลที่2เนี่ยจะมี Big Project อีก4อันที่จะประกาศด้วยครับผมภายในงาน
แต่ว่าความลับใช่ไหม
ยังเป็นความลับอยู่
จูจูอดใจรอแป๊บเดียว อดใจรอนิดนึงนิดนึง4โปรเจกต์เลยนะคะงั้นถามว่ามิวทำงานเยอะขนาดเนี้ยวันว่างไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงบ้าง
วันว่างชอบแปรงฟันครับ
แหม เราก็ต้องแบบเนี่ยสปอนเซอร์อยู่ตรงนี้ก็ต้องนิดนึงใช่ไหมทุกคนเข้าใจเนาะ
แล้วก็แบบตื่นมา
เอาตื่นมาแล้วยังไง
ไม่มีอะไรทำเลยแปรงฟันดีกว่า
วันหนึ่งแปรงฟันวันละกี่รอบ
เอาเรื่องจริงเลย
เอาขอเรื่องแบบ เรื่องไม่จริงก่อน
เอาเรื่องไม่จริงก่อนก็เนี่ยตื่นมาแปรงฟันเสร็จทานข้าวเช้าปุ๊บเอ้ย
อ่ะ แปรงอีกแล้วกัน
ไข่ติดฟันแปรงฟันอีกทีนึง แล้วก็มาทำงานก็แปรงฟันอีกมันจะได้สวยๆตอนเช้าไปเย็นนะ
เอาความจริงละ ไม่แต่ถามว่าชอบแปรงฟันเนี่ยต้องมีวิธีการดูแลสุขภาพปากที่แบบดีๆหรือเปล่าทำไง
ก็ โหคือเอาจริงๆครับผมเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ติดแปรงฟันแรงมาก
แล้วก็เลือดอาบ
ใช่เลือดมันชอบไหลเวลาแปรงฟัน
ไม่ใช่เลือดซึมนะคะเลือดอาบ
เหงือกถลอกไปหมดเลย จนถึงขั้นแบบไปเวลาไปขูดหินปูนเอ้ยหินปูน ไปขูดหินปูนประจำปีอะไรพวกนี้ครับผมก็คือคุณหมอบอกว่าฟันสะอาดมาก
ค่ะ
แต่ฟันสึกหมดเลยนะ <laughs> แปรงฟันแรงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แรงเกิน
ใช่มันก็จะเป็นรอยๆที่ฟันก็เลยต้องแบบต้องเลือกใช้แปรงสีฟันที่มีคุณภาพมาก
นี่ เราจะไม่บอกว่าแปรงสีฟันที่มีคุณภาพนั้นคืออะไร เราไม่บอก ค่ะไม่บอก
เราไม่บอกแต่เราขึ้นหลาเลย
เราไม่บอกเลยว่าเขาเนี่ยมีขนแปรงสีฟันที่มากกว่าแปรงปกติตั้ง7 เท่า เขาจะนุ่มแบบนุ่มแบบนุ่มนุ่มอ่ะโอ้โหเนี่ย
นับไม่ถูกจริงๆเพราะที่
มันเยอะมาก
อาถี่มากจริงๆครับผม
แล้วมันนุ่มมากเธอมันนุ่มมาก มันสามารถให้ฟอร์มที่ละเอียดแบบละมุนดูแลช่องปากแบบอ่อนโยนคำว่าเลือดอาบจะไม่มีอีกต่อไปตอนแปรงฟัน
ใช่ก็สำหรับคนที่แปรงฟันแรงครับผม ก็แปรงฟันให้เบา
ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คัดเมื่อกี้คัดสำหรับคนที่แปรงฟันแรงใช้
ก็ไม่เป็นไร ใช่ครับผมแต่ว่าก็แนะนำให้แปรงฟันแบบถูกต้องตามแพทย์สั่งแล้วกันตามทันตแพทย์สั่งก็แปรงฟัน
คืน นี่อ่ะโชว์แล้วโชว์แปรงฟันแล้ว
เขาจะให้แบบปัดๆใช่ไหมปัด
คนหล่อเนาะทำอะไรก็น่ารัก แปรงฟันยังดีเลยอ่ะแปรงฟันยังดูดีเลยอ่ะ
นี่บนเวทีไง ถ้าของจริงก็แบบ
ไม่รู้จักแปรงฟัน แปรงคนเดียวอย่างนี้แหละ มิวแปรงเบาๆ
ครับผม แปรงเบาๆใช่ต้อง
แปรงเบาๆแปรงเบาๆถ้าแปรงเบาไม่ได้ให้
ก็ฝากทุกคนให้แปรงเบา
Colgate Cushion Cream ไปช่วยนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษอยู่ทางด้านหน้า บูธอาจจะโดนกลืนไปแล้วแต่ว่าบูธอยู่ทางด้านหน้านะ
ๆเอาตรงนู้นครับผม
บูธอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นครับผมทุกคน
นี่เขาชูมืออยู่
อ่า สีน่ารักมากเลยครับผม
เขามี5 สีแล้วเขาเป็นสีพาสเทลหมดเลยเหมาะกับบ้านมิวเรียนมากๆเพราะว่าบ้านมิวเรียนน่ารักมากเหมาะกับอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ ไม่แต่ว่าถามก่อน ล่าสุดเมื่อกี้นี้ไปแอบเปิดช่อง YouTube Mew Journey
ครับ
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มีล่าสุดมีคลิปนะคะ2ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ผลตอบรับก็ดีมากเลยครับผม
มิวช่วยกันทำมาหากินหน่อย
อ๋อ ก็ ครับผม <laughs> ก็มีมิว
ครับผมเปลี่ยน
Journey เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เหมือนเวลาผมไปทำงานต่างๆ
ค่ะ
ก็จะมีการเก็บภาพเผื่อไว้สำหรับแบบแฟนๆบางทีก็จะอาจจะเห็นแค่ตอน on stage เฉยๆ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะแชร์ moment ที่แบบเอ้ยอยู่ข้างหลังเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็อยู่ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ก็จะได้รู้ว่าบน stage กับข้างหลังเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่แต่ว่ามิวเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะคะ เรานัด3 โมงมิวมาตั้งแต่7 โมงเช้า ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงล้อเล่นแต่ว่าเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆเมื่อกี้นี้เนี่ย แฟนคลับเข้าใจผิดค่ะมิว
ครับ
ว่าแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาโชว์บนเวที
จริงไหม คิดว่าชอปเปอร์จะมา
จนต้องบอกว่าเฮ้ยเธอเขาไม่ให้เข้า
โอ้น้องน้องถ้าน้องมาน้องก็จะต้องอยู่ใน รถเข็นกับตะกร้า
อืม
แล้วน้องอัตตาเป็นไงบ้างครับผม น้องน่ารักไหมครับ
น่ารักไหม
เดี๋ยวจะให้น้องไปงานนั่งเล่นด้วย
เออ อยากให้ไปหรือเปล่า ถ้าอยากให้ไปต้องทำไงคะ อะไรนะ
บัตรมันโอ้แล้วมันขายหมดไปยังครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
ถ้าอยากให้ไปก็นั่นแหละครับก็ไปอยู่ดี เขาชวนแล้ว
ถึงจะไม่อยากให้ไปก็จะให้ไปอยู่ดี
ใช่ก็จะให้ไปก็ มันก็จะมีงานที่ festival ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มทยอยมาแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะเพราะว่าในแต่ละงานเนี่ยเราก็จะพยายามจะคัดเพลงที่แตกต่างกันออกไปตาม
ค่ะ
mood and tone ของแต่ละงานด้วยครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่จะมาช่วยเนี่ยก็จะเป็นแบบ มากหน้าหลายตาแล้วกันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อความแบบไม่ซ้ำแล้วก็เปลี่ยนสไตล์ตามงานด้วยครับผม
เดี๋ยวมิวจะไปแปรงฟันโชว์ในงาน
เราจะถือแปรงฟันไปแปรง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้นี้ค่ะก่อนที่มิวจะขึ้นมาเนี่ยเรามีการจับผู้โชคดีไปแล้ว
ครับผม
พร้อมหรือยังคะ พร้อมจะดูแบบมิวเล่นเกมอันนี้ไหม งั้นก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยดีไหม
เก็บแปรงฟันเหรอครับ
ไม่ใช่ เกมเราอะใกล้ชิดมากกว่าเกมแปรงฟันอีก เอ้ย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 ยังไงนะ เดี๋ยวเชิญผู้โชคดีมาก่อนดีกว่า ผู้โชคดี3ท่านของเราอยู่ไหนเอ่ย นี่
คนนี้คนแรกเหรอครับผม
<laughs> อย่านะคุณ พี่เขาขึ้นมาแฟนคลับก็กรี๊ดนะคะ <laughs> โอเค เก้าอี้ตรงนี้ เอามากั้นไว้เฉยๆไม่มีอะไรค่ะ แต่เดี๋ยวจะขอเชิญแฟนคลับขึ้นมาทีละคน เกมนี้ชื่อว่าเกม
ทัดหูเก่งจังวันเนี้ย
จ้องตา แต่ เพื่อรักษาระยะห่าง Social Distancing กันนิดนึง คนเล่นเกมอยู่ตรงนี้นะ แต่จะให้จ้องตากับมิว ใครที่จ้องตากับมิวได้นานที่สุด ไหนใครเห็นว่ามิวไม่แกล้งยกมือ
ไม่ยกเลย
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
แล้วเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งยกแล้วเหมือนรู้สึกผิดอะ
เปล่าเปล่าฉันไม่ยกฉันไม่ยก
แต่ไม่ยกก็ได้
โอเค สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้มิวฝากผลงานนิดนึง ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรให้แฟนคลับได้ติดตามกันต่อ
ก็
ฝากอะไรถึงแฟนคลับด้วย
ครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมที่มาในงานวันนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่มาช่วยกันร้องเพลงกันนะครับผมสนุกมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับผมเหมือนแบบได้มาเติมพลังเลยขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผมแล้วก็คอยติดตามมาตลอดนะครับในอนาคตเนี่ยอย่างล่าสุดก็จะเป็นซิงเกิล2นะครับผมก็จะจัดที่ยูเนียนฮอลล์ก็สามารถลงทะเบียนกันได้เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดเร็วๆนี้ครับผมก็อย่างที่บอกไปฟรีนะครับทุกคนน่าจะประมาณ 2,000 นิดๆที่ให้แฟนๆเข้ามาได้ครับผม แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่อีก 4 อันที่จะประกาศในวันนั้นครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมี festival เยอะมากๆที่จะได้เจอกับทุกๆคน ก็เตรียมตัวเตรียมวอร์มคอกันไว้ด้วยนะครับผม มันแน่นอนครับ
อย่าลืมนะคะ ไปเจอกันที่ festival แล้วก็ที่ยูเนียนฮอลล์เนาะ
ครับแล้วก็ขอฝากทาง The Series Season 2นะครับผม
เดี๋ยวนะ
ออก
แฟนคลับบ้านมิวเลียน เอาเสียงมาจากไหนเยอะแยะ
นี่ออกจากห้องน้ำกันหรือยัง รู้แหละว่าแปรงฟัน
รู้แหละเข้าห้องน้ำไปแปรงฟัน
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับทุกคนก็ on air ตอนแรกไปแล้วเมื่อวานก็รอติดตามตอนอื่นๆนะเพราะว่ามันจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับผมฝากด้วยนะครับ
เอาล่ะทุกคนจำคนลับของเราได้ไหมคะ คอเกต มิว ศุภศิษฏ์ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิวค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญมิวอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ ขออนุญาตเชิญท่านผู้บริหารค่ะ มอบดอกไม้ให้กับคุณมิวค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณพงศกรเจริญธรรมนุกิจค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทคอลเกตปาล์มโอลีฟประเทศไทยจำกัดด้านบนเวทีด้วยค่ะ ขอบคุณคุณมิวมากๆนะคะ ที่วันนี้มามอบรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับแฟนๆในวันนี้ค่ะ แล้วก็ในโอกาสขออนุญาตเรียนเชิญคุณพงศกรอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Central Food Retail จำกัด ด้านบนเวทีนะคะ เพื่อรับมอบของที่ระลึกแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้นอกจากกระเช้าที่ทางคอลเกตมอบให้ Central Food Retail มีดอกไม้มามอบให้กับคอลเกตเพื่อเป็นการขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ มิวมิวอยู่ในเฟรมด้วย เออ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดอกไม้นิดนึงได้ไหมคะ ขออนุญาตเก็บดอกไม้นิดนึงค่ะ มิวผู้บริหารเขินเลย ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกัน3ท่านนะคะ Cushion Clean ต้องท่านี้แหละ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณมิวอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารขึ้นถ่ายภาพกับคุณมิวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สำหรับผู้โชคดี10ท่าน เตรียมซับหน้าไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ต่อไป ได้เวลา ผู้โชคดีทั้ง10ท่าน ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไม่เซลฟี่เนาะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ถ้าใครที่อยากจะใช้มือถือของตัวเองถ่าย มีพี่ๆ staff ช่วยถ่ายให้นะคะ ส่งมือถือให้กับพี่ staff ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอเชิญผู้โชคดีท่านแรกค่ะ วันนี้นะคะต้องฝาก Colgate Cushion Clean นะคะ น้องใหม่ แปรงสีฟันน้องใหม่ค่ะ จากบริษัท Colgate Palmolive นะคะ <laughs> คือผู้โชคดีกรี๊ดอยู่ ให้เวลาเขากรี๊ดด้วย <laughs> ท่านแรกเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเชิญคณะผู้บริหารเชิญถ่ายภาพด้านบนนะคะ ท่านต่อไปเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้ เราจะให้ทุกคน เก็บภาพเดี่ยวของคุณมิวด้วยที่ โอ้โห แฟนคลับรัวที่สุด ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะทำให้งานวันนี้ คุณมิวขอห้าท่านะ ขอห้าท่า มา ท่าที่หนึ่งค่ะ เริ่ม ท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่ง เอาท่าที่สอง เอาท่าที่สาม ท่าที่สี่ค่ะ เอาท่าที่สี่ท่าที่สี่ เอาเมื่อกี้สามเหรอ สามยังไม่ได้เลยหรืออะไร อ่ะนับสามนับสาม เอาท่าที่สี่ อ่ะท่าสุดท้ายท่าที่ห้าครับ โอเค ต่อไปแฟนคลับซับหน้าเพราะเดี๋ยวคุณเบลจะเซลฟี่กับแฟนคลับจากบนเวที เอาตัวเองเข้ากล้องด้วยเร็วๆเร็วๆนี่เดี๋ยวให้พี่ช่างภาพไปก่อนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ งานวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิวค่ะ เดี๋ยวให้คุณมิวไปพักก่อนนะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตฝาก Colgate Cushion Clean ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ แปรงสีฟันขนนุ่มๆ ค่ะสัญญากันแล้วนะ ก่อนจากกันขอ quote ของเราหน่อยคอลเกต มิว ศุภศิษฏ์ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะของยังซื้อได้นะ ยังซื้อได้เหมือนเดิมหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ